สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องย่อมนต์รักหนองผักกะแยง EP ที่ 1 และ 2 กันนะคะ ก่อนจะไปรับฟังฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ธนากรหรือเขียว ชายหนุ่มบ้านหนองกระแยง ผู้เข้ากรุงเทพไปตามหาความฝัน เขียวเรียนจบก็ได้งานเป็นผู้กำกับละครตั้งแต่อายุยังน้อย มีแฟน แฟนชื่อว่าอลิสเป็นนางร้าย เขียวรักมากและหลงมาก ทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อผ่อนคอนโดราคาหลายล้านบาท ในชื่อของอลิส ระหว่างที่เขียวกำลังฝันหวานว่าจะไปสู่ขอแฟนสาวนั้น แต่อลิสก็นำโฉนดไปแล้ว และประกาศแต่งงานใหม่ เขียวช็อกและติดต่ออลิสไม่ได้เลย สุดท้ายเขียวจึงจำใจต้องกลับบ้านหนองกระแยงในที่สุด เขียวรู้ว่ามีคนขอซื้อที่ดินของยายในราคา 30 ล้านบาท เขียวต้องการขายที่ดินของยายเพื่อเอาไปกู้หน้า แต่ที่ดินผืนนี้มีคนเช่าอยู่แล้วก็คือชมพู่คู่ปรับในวัยเด็กของเขียวนั่นเอง ชมพู่เป็นสาวหนองกระแยงแท้ๆ และรักการทำเกษตรเป็นที่สุด ชมพู่เปิดตัวว่าเป็นเจ้าของโครงการของไร่ เขียวเจรจาขอให้เธอยกเลิกสัญญา ชมพู่จึงมีข้อแม้ให้เขียวเรียนรู้เรื่องการทำเกษตร จนครบทุกด่านเสียก่อน แล้วเธอจะยอมคืนไร่แบ่งฝันปันรักให้ ทั้งสองคนจะต้องต่อกรกันและไม่ลงรอย เพราะคนหนึ่งต้องการจะเอาที่ดินของครอบครัวไปขายเพื่อกู้หน้า ส่วนอีกคนจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นเด็ดขาด หากเขียวต้องการได้ที่ดินคืน เขาจะต้องต่อสู้เพื่อสิ่งที่คิดว่าควรจะได้รับ เขียวต้องผ่านความท้าทายในการทำงานในไร่ โดยมีเพื่อนและครอบครัวทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือเขา โดยหารู้ไม่ว่าเขาได้รับสิ่งที่มีค่ามากขึ้น ถ้าที่ที่ดีที่สุดคือบ้านของเรา แล้วเขียวจะตกลงอยู่ที่บ้านหรือว่าเมืองหลวงที่เขาต้องการ เขียวที่กลับมาอยู่บ้านหนองกระแยงที่กำลังมีบุญพเวท วันรุ่งขึ้นแม่ของเขียวจึงชวนให้มาฟังเทศน์ด้วยกัน เขียวจนใจไปนั่งฟังและหลับใส่พระเทศน์ ขากลับจากวัดเขียวก็ได้เห็นที่ดินของครอบครัวที่มีป้ายหน้าไร่ชื่อว่าไร่แบ่งฝันปันรัก ที่มีทั้งสวนกล้วยเล้าไก่โรงเรือนเลี้ยงไส้เดือน พร้อมมีการปลูกข้าวและพืชผักมากมาย เขียวเริ่มเกิดความคิด หากเขาขายที่นาของเขาได้ เขาจะเอาเงินกลับไปตั้งตัวที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง ยายเพียรบอกกับเขียวว่าคนที่มาเช่าที่ไร่แบ่งฝันปันรักก็คือชมพู่ ลูกของสมศักดิ์และพิกุล สิ่งที่ได้แทนค่าเช่าก็คือผักผลไม้ไข่ไก่ ที่มีให้กินตลอดทั้งปี และเหลือเอาไว้ทำบุญอีกด้วย แต่เขียวไม่เห็นด้วยและอยากได้เป็นเงินมากกว่า เมื่อเขียวเห็นโอกาสได้พบกับชมพู่ จึงเจรจาต่อรองขอยกเลิกสัญญา โดยเสนอตัวเป็นนายทุนให้ชมพู่เปิดร้านกาแฟและเบเกอรี่แทน แต่ชมพู่ไม่รับข้อเสนอ ที่วัดหมู่บ้านหนองกระแยงกำลังมีพิธีสรงน้ำพระ เขียวเลยไปตามเกลี้ยกล่อมชมพู่ถึงที่วัด แต่ชมพู่ไม่สนใจและไปกอดกองทรายกับครูฤทธิ์ ส้มแป้นจึงบอกกับเขียวว่าครูฤทธิ์กำลังจีบชมพู่อยู่ ชมพู่มาหาเขียวที่บ้านเพื่อคุยเรื่องไร่แบ่งฝันปันรัก ยายเพียรได้ยินทั้งคู่กำลังคุยกัน เขียวรีบบอกกับยายไปว่าจะเอาที่ดินกลับมาทำไร่ด้วยตนเอง ยายเพียรบอกให้เขียวไปลองทำงานที่ไร่กับชมพู่1 ปีก่อน จะได้เข้าใจว่างานในไร่มันเป็นยังไง ชมพู่จึงตั้งข้อแม้กับเขียวว่าเขาต้องทำงาน 7 เดือน 7 ด่าน ถ้าเขียวทำได้ ชมพู่จะยกเลิกสัญญาเช่าแล้วคืนที่ดินให้กับเขียวทั้งหมด ด่านแรกที่เขียวจะต้องเรียนรู้คือการทำนาหยอด ซึ่งเขียวจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกับชาวบ้าน โดยมีชมพู่ ครูฤทธิ์ส้มแป้น ครูน้ำฝน เป็นอาสาสมัครอธิบายการทำนาหยอดให้กับชาวบ้าน เขียวไม่ค่อยตั้งใจทำงานจนครูฤทธิ์ต้องเข้ามาเตือน วันแรกๆก็ผ่านไปได้ แต่พอหลายวันเข้าร่างกายก็เริ่มเหนื่อยล้า จนเขียวเป็นลมหมดสติไป ชมพู่เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน ติดตามความสนุกนะคะของละครมนต์รักหนองผักกะแยงได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยณที่นี้ สวัสดีค่ะ